ผมรอมา15 ปีเลยเนาะ ที่จะให้เพลงมันกลับมาเป็นอย่างนี้ เรากางใบเรือรับลมได้ถูกทางแล้ว
เมื่อ Silly Fools กลับมาซ้อมด้วยกันครั้งแรกหลังคลายล็อกก็ต้องมีเพลงนี้ละค่ะ แพ้ความอ่อนแอนะคะ เป็นเพลงใหม่ที่บอกไปค่ะ เขาบอกว่าประสบความสำเร็จนะคะ ที่สุดในรอบ 15 ปีเลย ยอดชม MV ตอนนี้ 11 ล้านวิวแล้วนะคะ ปล่อยมาแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเอง มีคอมเมนต์จากแฟนๆ เยอะค่ะ เป็นหมื่นเลยทีเดียวนะคะ แต่ที่ว่าสำเร็จไม่ได้วัดแค่ตัวเลข ยังเป็นการปลดล็อกในใจพี่หรั่งมือเบสด้วย เขาอธิบายความรู้สึกไว้ว่า เรากางใบเรือรับลมได้ถูกทางแล้ว และเราจะวิ่งไปในทิศทางที่ดีค่ะ โอ้โห เปรียบเทียบได้แบบนะคะ ทั้งกระแสและกำลังใจขึ้นสู่วงร็อกนะคะ พอดีกับช่วงที่คอนเสิร์ตหวนคืนมาพอดี ก็เลยนัดซ้อมกันค่ะ ไปเล่นออกรายการแล้วก็จะขึ้นคอนเสิร์ตแรก 5 ธันวาคมนี้ที่เชียงราย แต่พอฟังชื่อจังหวัดแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เล่นดนตรีได้หรือเปล่านะคะ ช่วงนี้พวกเขาก็เลยมีแผนจัดคอนเสิร์ตแบบแคมปิ้งฉบับครอบครัว Silly Fools ค่ะ ชวนสมาชิกเก่าใหม่ไปแจมกัน ว่าแต่แนวแคมปิ้งคอนเสิร์ตมันเป็นยังไง อาจจะต้องลองไปฟังพี่เขาค่ะ
ดนตรีตอนนี้มาเล่นยาก พี่ก็เลยทำรถโชว์ขึ้นมาอันหนึ่ง ที่แบบใส่เครื่องดนตรีไปข้างในแล้วพี่จะไปแคมป์ตามป่าอย่างเงี้ย
เราก็ลากรถไปกันเองอ่ะ
แล้วก็นัดแฟนคลับว่าใครจะไปดูบ้างก็ book มาอย่างเงี้ยสัก200-300
อืม
คน แล้วก็ไป private ต้องนอนในนั้นแคมปิ้งห้ามดื่มแล้วออกมาอะไรเงี้ย ต้องค้างคืนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะพาทุกคนไปด้วยหมด
ใช่ ก็จะมีทั้งพี่เบนมีผม แล้วก็มี Silly Fools ครบ
ครบหมด
ทุกคนไปหมดเลย เป็นครอบครัวใหญ่ไปเลยครับ
ก็ให้ติดตามคอนเสิร์ตนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ควรรีบมาจอยกัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะแพร่มาอีกเมื่อไหร่ แล้วก็หยุดไอการมีความสุขด้วยกันอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ย เลี้ยงแมวก็ได้นะ
เมื่องานคอนเสิร์ตนะคะเสี่ยงหยุดชะงักได้ตลอดอย่างที่พี่เขาบอกไปค่ะ อีกแผนสำรองของวงร็อกก็คือต้องสร้างอาชีพใหม่เหมือนกันนะคะ พี่หลังมือเบสและพี่ต่ออดีตมือกลอง Silly Fools ค่ะเพิ่งจะค้นพบ skill งานช่างของตัวเองค่ะ ออกแบบเฟอร์นิเจอร์คนละสไตล์นะคะ สร้างรายได้ดีเหมือนกันในช่วง 2 ปีที่มีโควิด-19 นี่ก็งานฝีมือพี่เขาใช่ไหมเอ๊ะด้านล่างเหมือนเป็นใส่เครื่องยนต์แทน
เป็นแบบมีทั้งเครื่องยนต์รถยนต์แล้วก็มอไซค์ด้วย
นะคะ เก๋ๆนะคะสร้างรายได้ดีเลย
ค่ะ
ซึ่งธุรกิจเนี่ยก็กำลังไปได้สวย และต่อให้กลับมาคืนเวทีก็ยังจะทำควบคู่กันไปแบบนี้ละค่ะ